ลูน่านั่งเหม่อใต้ต้นไม้ในสวนยามค่ำคืน ข้างเธอมีสมุดวาดภาพและโคมไฟเล็ก บรรยากาศเงียบเหงา ไร้ดาวบนฟ้า แสงสีทองอ่อนๆ ระยิบระยับลอดผ่านพุ่มไม้ใกล้ๆ เธอลุกขึ้นเดินตาม เธอพบหิ่งห้อยเรืองแสงสีทองลอยอยู่กลางอากาศ โกน โกนพูดกับเธอได้ มันบอกว่ากำลังหนีจากเงาเงียบที่ดูดแสงไปหมด โกนขอความช่วยเหลือ ลูน่าพยักหน้าและสัญญาจะพาไปป่ากลางแสง เธอกลับเข้าบ้าน เล่าเรื่องให้พ่อแม่ฟัง พวกเขายิ้มและให้สมุดบันทึกเดินทาง เช้าวันถัดมา ลูน่าสะพายเป้ใบเล็ก ออกเดินทางพร้อมโกนนำทาง พวกเขาผ่านสะพานกังหันไม้ที่หมุนด้วยเสียงหัวเราะของผู้เดินข้าม ในทุ่งกว้าง พวกเขาพบหมู่บ้านตุ๊กตาที่หยุดนิ่งเพราะไม่มีแสง โกนแบ่งแสงบางส่วนให้ตุ๊กตาฟื้นขึ้นมาและส่งเสียงดีใจ ท้องฟ้ามืดลงทันใด เงาเงียบปรากฏเงาใหญ่ท่วมป่า พร้อมสายลมเย็นเฉียบ หมอกดำพัดโกนหลุดจากลูน่า เธอหลงอยู่ในเงาอันมืดมิด ลูน่านั่งลง ตั้งสติ ใช้แสงจากสมุดสะท้อนหิ่งห้อยที่ยังพอเห็นอยู่ไกลๆ เธอวิ่งฝ่าหมอก กลับไปหาโกนที่เรืองแสงจางๆ กำลังจะดับ เงาเงียบเข้าใกล้ ลูน่าไม่หนี เธอพูดว่า ฉันไม่กลัวเธอ เพราะเธอก็คงเหงาเหมือนกัน เงาเงียบชะงัก หยุดเคลื่อนไหว และค่อยๆ เปลี่ยนรูปร่าง จากเงาทึบกลายเป็นหิ่งห้อยสีเงินนุ่มนวลชิโร่น้ำตาไหลออกมาจากตาใสๆ โกนแบ่งแสงสุดท้ายให้ชิโร่ทั้งสองสว่างจ้าเหมือนดาวสองดวงบนฟ้า ป่ากลางแสงปรากฏตรงหน้า หิ่งห้อยนับพันลอยขึ้นฟ้า ลูน่ากลับมาบ้าน เขียนเรื่องราวลงในสมุด พร้อมประโยคสุดท้ายว่า แสงสุดท้ายคือแสงที่ใจเราแบ่งให้กัน